แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม ROV แล้วก็ผม fdrof คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมโอ้โหตอนนี้ rank ผมขึ้น Commander มาที่เรียบร้อยแล้วผมก็ลืมอัดตอนแรกไปนะผมได้เล่นเป็นตำแหน่ง fighter นะครับหรือตำแหน่ง offlane นั่นเองผมเล่นเป็น lubu นะครับหรือว่าลิโป้ที่เพื่อนๆเนี่ยเรียกกันนะครับผมก็ฝั่งเรานะครับก็จะมีทาชินะครับมีเอเลนดอร์นะครับมี mage เป็นอิลูเมียนะครับแล้วก็ลาวิลเป็น carry แล้วก็ผม lubu ที่เป็น offlane นะครับฝั่งนู้นก็มีโจ๊กเกอร์นาคอสนะครับแล้วก็อิกนิสแล้วก็ กิลเดอร์แล้วก็ลิกเตอร์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ draft ตัวของแต่ละทีมนะ โอเคเพื่อน บางทีผมก็เห็นว่า carry เขาก็ขึ้นไปเลนมังกรเล็กนะผมก็ยืนรอนะแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะลงไปข้างล่างกันนะก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ค่อยเอาอยู่แล้วมังกรเล็ก <laughs> โอเค มาดูซิว่าวันนี้ลิปโป้เราจะเถื่อนดิบสักแค่ไหนแล้วโห skin นี่ผมพูดเลยนะว่าเป็น skin ร่างต้นสมัยก่อนนะลิกเตอร์มาดิครับลิกเตอร์จะตึงหรือเปล่าใน rank Commander อะนะฮะ Commando หรือ Commander วะไม่รู้นะ <laughs> น่าจะ Commander นะครับโอเคแต่ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วไงแล้วผมเล่นลิปโป้ไม่เป็น <laughs> ผมเล่นลิปโป้ไม่เป็นนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เลือกตำแหน่งที่ผมต้องการตำแหน่งที่ผมต้องการจริงๆคือ carry กับกลางนะครับหรือไม่ก็ป่าก็ได้นะที่ผมเล่นเป็น offlane นี่เป็นตำแหน่งที่ผมโง่ที่สุดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ลิปโป้ขอ creep ก่อนเลยแล้วกันนะครับพี่ลิกเตอร์หายไปไหนแล้วเนี่ย แกหายไปไหนแล้ววะพี่แกหนวดเฟิร์มนะพันกับหญ้าตายแล้วอ๋อยัง นึกว่าแบบหนวดพันกับหญ้าตายไปแล้วนะครับในป่าโอเคอีกนิดวิ่งหนีไอ้นี่ก็หนวดเฟิร์มเหมือนกันแต่ละตัว นาครอสฆ่าอิลูเมียเราไปแล้ว โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แรงจุงเบ พี่ก็ไม่ไหวหรือป่ะโอ้โหกลับก่อนดีกว่าตอนนี้ใกล้เวลเอ้ยเวล4แล้วเดี๋ยวโอ้โหลิกตู้ไอ้นี่นี่บอกแล้วอย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง อย่าห้าวอุ้ยโอ้ย นาคอสอิลูเมียมาอิลูเมียเห็นเปล่าดูได้ map เบิงแม่เบิงด้วยสายโอ้ย skill พลาดไม่เป็นไรนะขอโอ้ยโอ้โหพลาด อิลูเมีย ฮัลโหล เมียจ๋า ไอเอ้ย แม่ง โอเคนะเริ่มใหม่นะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วบอกแล้วนะช่องนี้ไม่เน้นเก่ง เน้นฮาอย่างเดียวโอ้ยโอ้ลิกตู้มาลิกตู้มาโอ้โหมาอย่างผิวเลยเปิด ulti มาด้วยกะฆ่ากูเลยปะเนี่ย แต่เราไม่ตายไง ผมไม่รู้นะว่าลิปโป้เนี่ยต้อง up skill อะไรนำผมขอ up เป็น1แล้วกันเพื่อแบบว่าความช่ำชองนะฮะ ไม่รู้อะ up ไปโอ้ยโอ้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 ยโอ้ไม่ไหวโอ้ยอ้าวกูนึกว่ามึงจะเอากูก็เปิด ulti โอ้โหต้อง40วิแม่งเอ้ยอันนี้โง่อันนี้โง่ของแท้เลยแล้วมันเข้าพุ่มอีกแล้วนะหวังให้เป็น skill เป็นสีเขียวอีกแล้วนะฮะ กลับบ้านก่อนดีกว่า เอาชแวบเอามาไงเนี่ยโอ้โหลูกพี่ไอ้นี่ไอ้สองหนวดมา <laughs> เดี๋ยว ทีมครับผมโดนพี่หนวดสองคนลุมฆ่าครับ ทั้งลิป อีกนิดแล้วก็ลิกเตอร์ทั้งหนวดทั้งเข้มทั้งคู่ ไม่มีใครมาช่วยกูอาเลนดอร์มานี่หน่อย <laughs> ไม่นะ กลับบ้านไม่ได้ skill ก็ไม่รีโอ้โอ้โอ้ยโดน spam skill รัวๆอาเลนดอร์เอเลนดอร์ แม่งไปกลางครับ มัน เฮ้ย ไม่เห็นหรือไงวะเพื่อนเอ้ยมาดิก็มาดิคุยก็โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผม skill โดนหนึ่งโดนนะโอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้เลนดอร์ลงล่าง ชิเจ็บกระดองใจ ใครก็ได้เรียกหมอทีโอ้โหนาคอสฆ่าลาวิวโอ้โหทาชิเอาคืนไปได้นะกับกิลเลอร์โอ้โห แต่เมื่อกี้เอเลนดอร์ครับเขาฟาร์มบูเสร็จใช่ไหม โอเคแต่เขาไม่มาช่วยผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยป้อมใกล้แตกแล้วผมได้กลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง ผมว่าอีกนิดเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้ห้าวด้วยกลับมากลับมาได้หรือเปล่ากลับมาหาชั้นทีได้ไหมมานี่ครับไอ้นี่มันต้องโดนผมสักทีแล้วผมเบื่อไอ้หนวดนี่เต็มทีแล้วมึงกดกูใช่ไหมกลับมาล่าก่อนนะผมเอาแน่ครับแต่ว่าผมรอ skill หนึ่งแล้วกด ulti มาแล้ว skill หนึ่งขอสับ มัน flicker ไปแล้วขอ skill สองมาหน่อยเอ้ยมันไม่เดินเข้าป้อมด้วยถือว่าฉลาดใช้ได้ถือว่าฉลาดใช้ได้ขอหน่อยแล้วกันเองคิดว่าเองเฟี้ยวมาจากไหน โอ้โห พี่หนวด ตายไปดิพี่หนวดตายนะฮะจังหวะนี่โอเคขอ warp กลับบ้าน One Punch Man นะผมเพิ่งได้ ที่ warp มา เหมือนว่าป้อมจะแตกผมรู้สึกว่าเอเลนดอร์ป่าเราตานี้ค่อนข้างแปลก เขาต้องได้รับยาจากจิตเวชแล้วแหละผมว่านะ เขาไง <laughs> ไม่เคยมีตาไหนนะครับลองย้อนคลิปกลับไปดูได้ ทุกตากูเจอหมดเลยโอเคตอนนี้ยังไงครับโอ้โหอีกนิดเรียบร้อยไปดิ นาคอสฆ่าลาวิวไปอีกแล้วเป็นภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดจาวูกูเห็นนาคอสฆ่าแทบทุกคน <laughs> โอ้แล้วก็นาคอสฆ่ากูแล้วด้วยตัวหนึ่ง <laughs> โอเคเอ้ยโอ้ทาซีโอ้ยแต่นาคอสเขาไม่กลับว่ะผมขอเลยแล้วกันผมขอเลยแล้วกันนาคอสไม่มี skill แล้วด้วยโอ้ยลิกตู้มาโอ้พี่หนวดใจะเย็นโอ้หนีก่อน โอ้ร่างนี้เขามีหนวดหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมเรียกพี่หนวดตลอดไอ้ตัวไหนมีหนวดนี่ผมเรียกพี่หนวดอย่างเดียวนะ <laughs> แต่อีกนิดนี่สภาพไม่น่าใช่พี่แล้วนะน่าจะเป็นคุณปู่แล้วนะฮะปู่อีกนิดนะเอเลนดอร์ มึงมาบน โอเค โอเคครับผมตอนนี้นะครับนาคอสได้เอาอิลูเมียแล้วนะผมขอ skill หนึ่ง skill สองเรียบร้อยขอแก้แขนหน่อยแล้วกันไอ้นี่พี่หนวดมึงเอาหนวดมาพันกูเอายังไงก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ผมมี โอ้กด execute ด้วย ตอนนี้นะครับเอเลนดอร์นะครับป่าของเราไปเอาป้อมอยู่ข้างบนครับ โอเคถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้นะโอ้ ไม่รู้ว่าดีไหมผมไม่รู้ว่าการดันป้อมอย่างนี้ดีไหมเกมมันก็สูสีนะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไปดันป้อมอย่างนี้ดีไหมสำหรับผมถือว่าโอเคนะไปดันป้อมตอนนี้ข้างล่างค่อนข้างแย่นะครับถือว่าไม่มีตัวมาช่วยแต่ผมก็มาแล้วลูกจ้านี่อะไรเลยไปไหนล่ะครับไอ้นี่มาครับอ๋อโอ้ยโอ้โห flicker หนีอย่างนี้เราเดินกลับเลยแล้วกันกิลเด๋อยังอยู่ข้างหลังแล้วขอ skill หนึ่งสัก 2-3 ที double kill ไปสำหรับลิโป้ตัวนี้ถือว่าโหดใช้ได้ แม่ขอชมตัวเองสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เอเลนดอร์กู อย่าบอกนะว่าโอ้ย ใครก็ได้เอายาจิตเวชให้มันกินทีเอเลนดอร์ โอ้ดอกุดหมดแล้วโดนขนาดนี้นาคอสเหล่าไม่หยุดเลย เวรแท้ชีวิตกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้วันนี้ โอ้ ตอนนี้นะ skill score ผมไม่ใช่ skill ก็7ตาย1นะฮะ assist 0นะครับผมพูดเลยว่าตานี้ผมแบกเลยเนี่ยไม่เคยยอตัวเองเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมแบกนะ โอ้โห14ต่อ14นะผมฆ่าไปครึ่งหนึ่งอะแม่เจ้า โอเคตอนนี้ผมขอดักก่อนแล้วกันอิลูเมียเปิดโอ้โหภูมิล่างอิลูเมียเขาก็ตายเยอะแต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องรับยาจิตเวชเยอะนะฮะแต่ว่า เอเลนดอร์ผมว่าเขาต้องรับยาจิตเวชนิดนึงอ่ะเขาไม่ผิวเลยโอเคโอเคโอเค เขาสักแต่ว่าเขาเป็นป่า carry แล้วเขาก็ไปหล่อยป้อมแต่เขาไม่ยอมมาช่วยเพื่อน fight นะเพราะว่า skill จริงๆป่ามันก็ต้องช่วยเพื่อน fight ป่ะแต่ทำไมไปหล่อยป้อมผมก็ไม่เข้าใจนะถ้าเป็นนาคอสที่ swift เก่งๆเอ้ย เฮ้ยพูดถึงนาคอสก็มาเลยเหรออย่านะครับนี่ไงถ้าพี่ไม่ช่วยน้องน้องเอเลนดอร์น้องก็ตายไปแล้วน้อง โอ้เป็นไง อย่างแบกอะครับตาเนี้ยลิปูอะลิปูโคตรแบกอะ โอเคอะลิกเตอร์ตอนนี้อยู่ตรงกลางไอ้นี่แม่งเป็นอะไรกับ dark วะเนี่ยโอเคถือว่าดีอยู่นะเอา objective ก็ยังดี objective เนี่ย objective กูสำเนียงโคตรไทยเลย <laughs> objective <laughs> โอ้โหมันต้องออกเสียงไงนะโอ้โหจบมาจากลอนดอนด้วย <laughs> จบมาจากลอนดอนสำเนียงเงี้ย objective นะโอเคกิลเดอร์ skill มาลาวิวโคตรเปรี้ยวอ่ะลาวิวเปรี้ยวเกินนะฮะ ถ้านาคอสงัดจบแล้วนะแม่งโคตรเปรี้ยวอ่ะ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมขอเดินลงมาข้างล่างก่อนละกันเพราะว่าเห็นว่า creep ข้างล่างใกล้จะเข้าแต่ว่า ทำไมเพื่อนมันเปรี้ยวจังวะนี่ไงลิกเตอร์มันลงแล้วผมว่าอยู่แต่ว่า มี อีกนิด อีกนิดจะตายแล้วนะอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดอีกนิดเดียวเป็นไงอีกนิดเน่ <laughs> อีกนิดกูก็จะตายแล้ว <laughs> กูกลับบ้านก่อนดีกว่า นะฮะเป็นคนถ้าเป็นปกติผมก็จะกด ulti เพื่อจะ ตี creep แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ กด ulti ตี creep เพื่อจะเด้งเลือดแต่ไม่ฮะขี้เกียจขอกลับบ้านดีกว่าเก็บ skill ไว้เท่ๆเผื่อว่าทีมผมจะสัปดนนะฮะใกล้ตายเอ้ยเอ้างง ชนะเฉยกูเพิ่งเติมเลือดยังพูดไม่จบเลย <laughs> Victory นะฮะโอ้โห งง วันนี้เป็นอะไรที่ชนะงงมากเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู map ไม่ได้ดู minimap เลยผมกำลังคุยกับท่านผู้ชมว่า เราจะทำยังไงต่อทำไมถึงเลือก warp กลับบ้านถึงไม่เลือก ulti ตี creep โอ้แต่ว่าแน่นอนครับ score kill อ่ะของพี่มันได้อยู่แล้ววะ18 damage ถือว่าไม่เยอะนะแต่ว่า ก็ยังดีได้ช่วยทีมนะ <laughs> ขอ cap เก็บไว้หน่อยแล้วกันเอาไปทำปกคลิปนี่ไง MVP ลิปู สุดยอดไปเลยลูกเพีย นั่นแหละฮะผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์นะผมไม่เน้นเก่งนะผมเน้นฮานะช่องผมนะใครอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยกันนี่ คอมเมนต์มาเดี๋ยวพาเล่นด้วยกันนะครับว่างๆโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ fdrof ขอลาไปก่อนนะครับฝากกันช่วยแชร์ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆ